สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถยนต์ไฮบริดมือสองนะฮะกับผมนะครับบีมเพชรยนต์นะครับผู้การฝ่ายขายประจำบริษัทเพชรยนต์นะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ่ายในช่วงของวันที่ สิบสอง พฤษภาคมนะปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผมในช่วงเย็นนะฮะฝนกำลังตกอยู่เลยแล้วก็แล้วก็ผมก็ถ่ายในช่วงของโซนช่างนะนะครับน้องๆกำลังทำงานอยู่เสียงอาจจะมีแทรกๆเข้ามาบ้างนะครับนะฮะสำหรับคันนี้ Toyota Corolla นะครับ Altis หนึ่งจุดแปด Hybrid Entry ตัวเริ่มต้นนะนะครับเป็นไฮบริดตัวเริ่มต้นนะครับนะฮะ คันนี้เข้ามาวันนี้เลยนะฮะรถสภาพสวยมากพี่นะฮะปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคันนี้นะครับนะฮะก็ระบบที่ให้มาผมว่าเพียงพอนะครับเพียงพอต่อการใช้งานเลยสำหรับตัว Entry ที่สำคัญนะครับเน้นในเรื่องของการประหยัดนะฮะประหยัดในเรื่องของน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับนะฮะใครที่กำลังมองหาเกี่ยวกับตัวไฮบริดอยู่นะครับช่องนี้ผมพยายามรวบรวมเข้ามานะนะครับทั้งที่เป็นรถส่วนมากจะเป็นรถรถยนต์ จ้างส่วนบุคคลซะส่วนใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็น Corolla นะครับ Altis นะฮะ Cross หรือว่าจะเป็นไฮบริดจะเป็น Accord นะฮะก็เดี๋ยวจะรวบรวมเข้ามานะครับคันนี้เป็นรถของหน่วยงานไทโอลิกนะฮะเลขไมล์อยู่ เพียงแค่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน โลเท่านั้นเองนะครับ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน โลนะพี่นะนะครับไมล์น้อยมากนะฮะได้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับเซ็นเซอร์ถอยมีให้รอบคันนะนะครับคันนี้ไม่มี Adaptive Cruise Control นะครับไม่มีแจ้งเตือนก่อนการชนไม่มี Blind Spot Monitor นะครับนะฮะมีแค่เซ็นเซอร์ถอยจอดรอบคันเพราะเป็นตัวเริ่มต้นนะฮะกระจกเดิมโตต้าทุกบานพี่นะสวยอยู่นะนะครับเดี๋ยวมีเก็บสีรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับมีเก็บสีมีเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะสำหรับวันนี้นะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะฮะ Daytime Running Light นะฮะมีมาให้นี่นะฮะเป็นช่องๆเลยนะครับแล้วก็ตกแต่งด้วยโครเมียมด้านล่างนะครับนะด้านล่างจะเป็นมีไฟสปอตไลท์ให้มาให้ด้วยนะครับนะกระจังหน้าด้านล่างเป็นสีดำล้วนเลยคล้ายๆกับแคมรี่เลยนะทะเบียนสวยนะครับห้าศูนย์สี่แปดนะฮะออกห้างคันนี้อยู่ประมาณ แปดแสน นะฮะ แปดแสนกว่าบาทนะเพชรยนต์ขายอยู่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน นะคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน พี่ลูกค้ารายได้ไม่เกิน สองหมื่น นะฮะซื้อคนเดียวจบเลยนะครับหน้าเดิมท้ายเดิมนะฮะกระจกเดิมโตต้าทุกบานติดฟิล์มเรียบร้อยนะภาษีพรบนะฮะหมด นะปีหกแปดพี่นะครับใช้กันยาวๆเลยกันส่งกันศาสตร์มีมาให้นะครับนะเหลี่ยมคมสันไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มพี่ นะนี่รองรับน้ำมัน อี ยี่สิบ นะครับนะประหยัดกันเลยนะยาวๆพี่สำหรับคนนี้นะครับใครหาไฮบริดอยู่นะนะครับไม่ต้องลังเลนะนะครับนะฮะรถไฟฟ้า อี วี ตอนนี้นะฮะเริ่ม drop ไปแล้วนะฮะกระแสของไฮบริดกำลังมาแทนนะครับมาดูในส่วนของภายในกันเลยพี่นะครับคันนี้เป็นรถของหน่วยงานไทโอลิกนะครับพี่ดูปีกเบาะโอ้โห เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน โลพี่ นะครับเบาะยังสวยอยู่นะปีกเบาะยังสวยอยู่นะครับนี่นะเดี๋ยวผมพยายามเปิดประตูทุกบานเลยดีกว่าให้แสงมันเข้านะ นะครับแล้วก็เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ชมนะครับแผงประตูด้านหน้า นะครับสภาพสวยไม่มีฉีกไม่มีขาดนะฮะสภาพเดิม เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน โลนะซีลกาวเลยน้องฝานะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คยังอยู่นะสวยๆนะครับกระจกเดิมโตต้านะครับติดฟิล์มเรียบร้อย soft touch สวยนะมีเส้นสายโครเมียมมี gloss นะฮะเงาเงากระจกขึ้นลงนะครับออโต้ นะฮะเฉพาะคนขับนะครับนอกนั้นเป็นไฟฟ้า central lock นะฮะพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับเบาะปรับเป็น manual นะนะครับ นะฮะเบาะปรับเป็น manual คันนี้แอร์แบ็กเจ็ดใบ นะฮะนี่ ถาดรองท้ายเอ่อถาด ถาดเอ่อผ้ายางนะครับรองพื้นมีให้ครบทุกจุดนะฮะมาสมมติสตาร์ทเครื่องเลยกันคันนี้เป็น push start ด้วยนะ หนึ่งสองสามปุ๊บ นี่นะผมสตาร์ทเครื่องนะครับไฟ ready ขึ้นแล้วนะ ไฟ ready จะเป็นสีออกเขียวๆเหลืองๆนะคันนี้นะครับนี่เนี่ยประมาณนี้ ไฟโชว์อื่นไม่มีโชว์นะครับเลขไมล์นะฮะเจ็ดหมื่นเจ็ดพันโล นี่ นะฮะก็ถือว่าใช้งานค่อนข้างน้อยนะ นะครับแอร์เป็นดิจิตอลด้วยนะฮะปรับออโต้ได้นะฮะไม่มีแยกซ้ายขวานะ นะครับอ่ะผมปุ๊บปรับมาแล้วนะครับผมว่าเพียงพอต่อการใช้งานหน้าจอนะฮะพวกเกี่ยวกับตัว วิทยุนะครับ จะเป็นระบบเป็นตัวตั้งชันอย่างนี้นะครับไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้เป็นระบบฝังนะฮะก็เดี๋ยวนะผมเปิดปุ๊บนี่ เครื่องเสียงถือว่าโอเคนะฮะเพียงพอต่อการใช้งานนะครับมีลำโพงใต้กระจกให้คู่หนึ่งแล้วก็ลำโพงตรง แผงแผงประตูนะฮะคู่หน้านะครับ แผงบังแดดด้านหน้านะครับมีกระจกให้โอ้มีไฟให้ด้วยนะนะครับแล้วก็ไฟที่เป็นไฟส่องแผนที่นะครับฝั่งนี้ฝั่งคนขับนะมีกระจกให้มีไฟให้ถือว่าเพียบพร้อมโอเคเลยนะครับเดี๋ยวเพิ่มเติมในเรื่องของพวงมาลัยนะเดี๋ยวจัดการให้ใหม่นะครับนะรุ่นนี้ถือเป็นเหมือนกับเป็นรุ่นด้อย <laughs> ไม่ใช่รุ่นด้อยเป็นเป็นจุดด้อยนะนะครับนะจุดด้อย จุดอ่อนของรุ่นนี้นะนะครับพวงพวงมาลัยแล้วก็พวกวัสดุต่างๆนะอาจจะอาจจะไม่ค่อยทนเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวหุ้มให้ใหม่สำหรับพวงมาลัยนะครับนะมีแอร์แบ็กให้แล้วก็เชื่อมต่อโทรสายรับสายนะครับ นะ แอร์วิทยุนะฮะไม่มี wireless charger นะครับนะด้านในมีที่ใส่ของแต่ถ้าเป็นตัวพรีเมียมจะมี wireless charger ให้นะเบรกมือเบรกโคมีมาให้นะเบรกมือไฟฟ้าด้วยนะครับโหมดการขับขี่นะตัว อี วี mode นะครับนะโหมด traction control นะมีมาให้เรื่องของความปลอดภัยยังมีให้อยู่แล้วก็ drive mode นะฮะ drive mode มาดู นะฮะนี่ Eco นะครับสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับเป็น Eco Mode นะฮะเป็น อี วี Mode นะฮะเป็น Power Mode ก็คือ ถ้าต้องการเร่งแซงอะไรแรงๆอย่างเงี้ยปรับเป็น Power Mode ได้นะครับแล้วก็อันนี้ผมปรับเป็นตัว Eco Mode ธรรมดาปกตินะครับอ่ะหัวเกียร์ สวยๆนะครับไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้วเบาะคนนั่งข้างนะสวยอยู่นะพี่นะ นะครับสวยอยู่นะใช้ได้ใช้ นี่ โหเหมือนไม่ค่อยมีใครนั่งนะครับเหมือนเป็นเป็นรถประจำตำแหน่งนะใช้งานคนเดียวนะเพดงเพดานไม่มียันไม่มีขระนะครับมา เดี๋ยวผมเปิดไฟไว้รอเลย ปึ๊บไฟหน้า นะไฟขอทาง นะมาดูในส่วนของด้านหลังนะครับ นะรถราคาประมาณนี้ นะครับผมว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะ นะครับนี่ด้านในนะ เบาะสวย นะฮะเหมือนใช้งานคนเดียวพี่คันนี้นะครับเหมือนรถประจำตำแหน่งนะครับด้านหลังมีแอร์ให้ด้วยนะนะครับเดี๋ยวนี้ Altis มีแอร์มาให้หมดแล้วนะแล้วก็มีผ้ายางรองพื้นนะครับตรงรุ่นนะครับสำหรับ Altis นะครับแล้วก็ผ้ายางกระดุมกระดุมเล็กนะนะครับกระดุมเล็กนี่นะ เบาะสวยๆไม่มีขาดนะฮะยางเป็น Bridgestone นะฮะล้อขนาดสิบเดี๋ยวนะยางเป็น บี ยี่สิบสาม ด้วยนะครับล้อขนาดเป็นสิบหกนิ้วนะครับสองศูนย์ห้า ห้าสิบห้า สิบหกนะฮะล้อไม่มีเบียดมานะครับได้สภาพเดิมๆพี่หลังคาไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะ นะครับด้านหลังกระจกเดิมนะฮะโตต้านะติดฟิล์มเรียบร้อยไล่ฝ้าไม่มีขาดใส่ลักด้านหลังนะครับนะไฮบริดนะเซ็นเซอร์ถอยสองจุดนะครับไฟท้ายสวยๆพี่ แอล อี ดี เลยนะนะครับอย่างดีเลย นะฮะมาดูฝาท้ายกัน นะฮะ นี่เม็ดอาร์คยังอยู่นะซีลกาวเลยฝานะครับยังไม่ได้ล้างนะพี่นะคันนี้นะครับรูปไปไม่มีสัก นะหลังสวยนะฮะยังไม่ได้ทำความสะอาดนะยังดำอยู่เลย นะครับรางน้ำสวยนะครับเม็ดอาร์คสวยให้ดูโครงสร้างเดิมๆไปก่อนนะครับ นะรถเข้าใหม่พี่นะห้าแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับ ออกห้างอยู่แปดแสนกว่าบาท ครับนี่ นะฮะจุดขึ้นลงสวยนะนะครับเหมือนใช้งานไม่เยอะนะครับ นะใช้งานปกติใช้งานคนเดียว อุปกรณ์ช่วยเหลือพื้นฐานนะครับแม่แรงบล็อกล้อนะครับไม้ขันแม่แรงแล้วก็หูลาก นะยางเป็นล้อแม็กด้วยไหม อ่ะยางเป็นล้อแม็กด้วยนะครับลายเดียวกันถ้าเกิดว่าคันนี้เนี่ยได้ล้อแม็กมาครบห้าวง นะครับได้ยางอะไหล่มาด้วยนี่ นะด้านข้างสวยๆน้ำมันรองรับ อี ยี่สิบ นะครับ กระจกเดิมโตต้ากระจกเดิมโตต้าติดฟิล์มเรียบร้อยนะเบาะฝั่งนี้ นี่ ไม่ไม่ได้แคบเลยพี่นะเบาะด้านหน้ามันเลื่อนมานะนะครับเบาะด้านหน้าเลื่อนมานะครับแล้วก็แผงประตู ด้านหลังนะครับ soft touch สวยๆนี่ ซีลกาวเดินฝานะครับเม็ดอาร์คเดิม นะฮะแล้วก็ <coughs> แผ่นเพจนะ ของตัวรถนะครับ อ่า Made in Thailand นะฮะ April นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะเมษายนนะครับเลขเครื่องเลขถังเลขเครื่อง สอง แซด อาร์ นะครับน็อตไม่มีขยับพี่นะฮะโอ้โหเบาะสวยๆเดิมๆนะฮะฝั่งนี้แทบจะไม่มีคนนั่งนะนะครับกับบันไดนะขึ้นลง นี่สวยเดิมพี่ นะครับแอร์เย็นนะ ตรงนี้เป็น soft touch หมดเลยครับนะตกแต่งมาค่อนข้างสวยแผงประตูด้านหน้าครับ ซีลกาวเดินฝานะครับเม็ดอาร์คสวยนะจุดเชื่อมต่อเดิม นะฮะกระจกเดิมโตต้าพี่ ด้านหน้านะฮะ ภาษีพรบนะครับเดี๋ยวต่อให้นะครับภาษีพรบตัวนี้หมดแล้วกำลังต่ออยู่นะครับด้านหน้ากระจกเดิมโตต้าครับ เดิมๆได้สภาพเดิม เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน โลพี่โอ้โห คุ้มจริงๆนะคันนี้นะครับเดี๋ยวเก็บรายละเอียดของสีให้นะครับตัวกันชนหน้านะครับตัวกันชนหลังนะฮะเดี๋ยวผมเปิด ฝาหน้าก่อน เดี๋ยวดูห้องเครื่องกัน มาครับ อ่ะ ห้องเครื่องนะฮะตัวนี้เครื่องยนต์ สอง แซด อาร์ นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้าถ้าจำไม่ผิดนะฮะทำงานควบคู่กับตัวมอเตอร์ไฟฟ้านี่ นะครับสติ๊กเกอร์คำเตือนยังอยู่นะแล้วก็สติ๊กเกอร์พวกนี้ยังอยู่นะเม็ดอาร์คสวยๆลูกกลมสวย นะครับซีลกาวนะเต็มทั้งฝาพี่นะผมใช้มือค้ำไว้ก่อนนะ นะครับถ่ายต่อเนื่องนะครับไม่อยากหยุดนะนะครับ แล้วก็น็อตไม่มีขยับนะฮะสวยๆสภาพเดิม นะฟิล์มใสยังอยู่นะฮะโอ้โห ไม่มีที่ติพี่คันนี้นะฮะไม่เจ็ดหมื่น นะฟิล์มใสยังอยู่ น็อตไม่มีขยับพี่เป็นสีเดิมเลย นะฮะเครื่องยนต์นะครับปะเก็นฝาสูบฝาวาล์วแห้งๆพี่ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะครับ นะฮะทำงานควบคู่กับตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ กล่อง อี ซี ยู นะครับเป็นฟิวส์รีเลย์นะครับ ด้านในเป็นปั๊ม เอ บี เอส นะฮะ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ นะถังพักน้ำ นะถังพักน้ำ พี่เห็นซีลกาซีลทางมะพร้าวไหมนี่ฮะด้านใน นะครับนี่เดิมๆพี่คันนี้เดิมๆเลยนะยางด้านเครื่องใหญ่ๆ นะแล้วก็พลาสติกที่ปิดคันบนหม้อน้ำนะครับไม่มีแตกไม่หักสภาพเดิม นะ ได้ความเดิมนะพี่คันนี้นะครับได้ความเดิมจริงสวยรถสวยนะครับห้าแสนห้าหมื่น เก้าพันบาทนะครับห้าแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทพอประมาณเก้าพันนะไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับเป็นไฟสี warm light นะแล้วก็ด้านล่างเป็นไฟปอตไลท์นะไฟเลี้ยวไฟขอทางติดนะครับแล้วก็ไฟ daytime นะจะเป็นสองเม็ดนะฝั่งละสองเม็ดนะฮะถือว่าโอเคนะเหมาะการใช้งานนะนะครับเอ่อมี อัตราสิ้นเปลืองนะฮะน่าจะอยู่ประมาณ สิบหกถึงสิบแปด โลลิตรนะฮะได้อยู่นะนะครับวิ่งได้อยู่เลยนะสบายแล้วมีมีน้องที่ที่ทำงานใช้อยู่นะครับสำหรับตัวไฮบริดนะเอา Altis ไฮบริดวิ่งอยู่มา สิบเจ็ดถึงสิบแปด โลลิตรนะครับบ้านอยู่หนองจอกนะวิ่งมามีนบุรี นะครับวิ่งอยู่มานี้นะฮะสำหรับในเมือง <coughs> ขออภัยครับ นี่นะใครสนใจก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับเบอร์ผมด้านล่างนะศูนย์ เก้า สาม สอง หก เก้า เก้า แปด เก้า แปดนะครับบีมเพชรยนต์นะฮะแล้วก็ช่องทางของไลน์แอดนะครับมี A น้อยๆนำหน้านะครับนะฮะหกหก บี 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 พี่นะครับทักกันเข้ามาได้เลยแคปรูปมาซื้อสดมีแบบ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะนะครับอีก สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ผมทำส่วนลดให้นะครับปกติจะมีเจ็ดนะฮะไม่ต้องเสียค่าโอนแล้วนะครับแล้วก็จัดได้ทุกอาชีพนะครับข้าราชการรัฐวิสาหกิจพนักงานบริษัทนะมีเครดิตผ่อนบัตรผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนสินเชื่อเงินสดนะผ่อนมอเตอร์ไซค์เกินปีขึ้นไปรอผลอนุมัติได้ภายในสองชั่วโมงนะครับมาเช้าเราช่วงเที่ยงช่วงบ่ายได้เลยนะครับแล้วก็ ใครที่มีบัตรเครดิตนะนะครับ เช็ควงเงินนะฮะได้เลยเช็คเครดิตที่นี่ได้เลยนะครับถ้าวงเงินขึ้นนะครับ cover กับตัวราคารถนะเขาสามารถรับรถได้ภายในสองชั่วโมงได้เลยนะครับนี่นะเข้ามาดูได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะซอยเสไทยหกสิบแปดทับหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะครับนอกจากนี้เข้ามาค่อนข้างเยอะเลยนะครับอัลติสนะนี่ก็ใช่ นะครับ นะสำหรับตัวไฮบริดนะฮะเข้ามาเยอะเลย นะครับคันนี้ก็ใช่นะสีแปลกๆก็มีนะสีน้ำตาลนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว Camry ของ ซี เอส อาร์ ที่เป็นไฮบริดก็มีนะครับนี่ใครสนใจเข้ามาดูได้นะครับโอเคไว้มานี้ครับผมวันนี้ลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ